รีวิว Aerox Gen สาม ใน สาม นาที Aerox เป็นรถทรงสปอร์ต automatic รูปทรงเฉียบคมแบบรถสปอร์ต และเจ้า Aerox ถือว่าเป็นรถที่มี performance สูงมากในคลาสเดียวกัน นั่นก็เพราะเจ้า Aerox มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซี ระบบวาล์วแบบ Single Overhead Camshaft มี สี่ วาล์วต่อสูบ และมีวาล์วแปรผันแบบ วี วี เอ ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติแบบ ซี วี ที บอกเลยความเร็วความแรง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายใน สิบสาม วินาที และสามารถทำความเร็ว top speed ได้สูงสุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งแรงทั้งเร็วแบบนี้บอกเลยว่าใช้ตามถนนหลวงได้สบาย รถใหญ่ไม่ไล่ทับแน่นอน แต่จุดเด่นของเจ้า Aerox จริงๆนั้นคือการเข้าโค้ง บอกเลยว่าคันนี้สุดมาก เรียกได้ว่าถ้าให้แข่งกันเข้าโค้ง ไม่มีรถคันไหนสู้เจ้า Aerox ได้เลย ผมลองมาหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนปกติหรือในสนามแข่ง บอกเลยว่าเข้ายันตัวรถเนี่ยไปขูดกับถนนยังได้นะครับ
โอ้ อะไรขูดวะ
โดยสิ่งที่ทำให้มันเข้าได้ขนาดนี้คือยางรถขนาดใหญ่ทั้งหน้าและหลัง แต่อีกหนึ่งจุดแข็งเลยที่ Aerox มีแต่ Click หนึ่งหกศูนย์ ไม่มีก็คือมีเฟรมแบบ Center Tunnel เฟรมในลักษณะนี้บอกเลยให้ความแข็งแกร่งกับตัวรถสูงมาก ตัวรถจะไม่เกิดอาการบิดงอ ตอนเร่งหรือตอนเบรกแรงๆ หรือแม้แต่ตอนขี่เร็วๆแล้วตกหลุมตกบ่อทำให้รถของเรานิ่งมาก จนผมกล้าทำสิ่งนี้กับ Aerox บอกเลยถ้าไม่ Center Tunnel น่าจะคงบี้เข้าหากันได้เลยนะครับ และจุดที่น่าสนใจคือการปรับปรุงในเรื่องของระบบเบรกมาใหม่เจ้า Aerox คันนี้ครับ มีเบรกหน้าแบบ เอ บี เอส และเบรกหลังครับ เปลี่ยนมาเป็นดิสเบรกขนาด สองร้อยสี่สิบ มิล บอกเลยว่าใหญ่มาก ระบบโช้คปรับมาใหม่ทั้งหน้าและหลัง โดยเฉพาะโช้คหน้าบอกเลยเพิ่มแกนมา สามสิบ มิล ตกหลุมตกบ่อนี่แทบไม่กระเทือนมือ ส่วนโช้คหลังก็ปรับค่าของสปริงใหม่ แต่ก็ยังแอบแข็งๆอยู่บ้าง นิดนึงแต่ดีกว่าตัวเก่านะครับ แต่ที่ผมชอบสุดๆเลยก็คือเรื่องของระบบไฟของตัวรถนั่นเอง รถคันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี แบบรอบคัน โดยเฉพาะไฟหน้าบอกเลยให้มาเป็นโปรเจคเตอร์สองโคมซ้ายขวากันเลยทีเดียว และไฟหลังนี่ก็บอกเลยว่าเท่มาก ให้อารมณ์ความเป็นรถสปอร์ตสูงมาก ไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ รุ่นนี้ และเรื่องของความสะดวกสบายของรถคันนี้ก็มีครบคล้ายๆกับ เอ็น แม็กซ์ เลย ท่านั่งการขับขี่เป็นท่านั่งหลังตรงสบายๆ ตามสไตล์สกูตเตอร์ U-Box ขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบห้า ลิตร และเติมน้ำมันง่ายๆ โดยไม่ต้องลงจากเบาะ เพราะว่าถังน้ำมันอยู่ตรงวางขาครับ ถังน้ำมัน ห้าจุดห้า ลิตร ถ้าขี่ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะขี่ได้ราวๆ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อน้ำมันหนึ่งถัง แต่ถ้าคุณขี่ล็อกคันเร่งตลอดทางก็จะได้อยู่ราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อน้ำมันหนึ่งถังนะครับ แล้วก็ยังมีเก๊ะนะครับ เอาไว้ให้เก็บของกระจุกกระจิก แล้วก็มีช่องจ่ายไฟ Type C มาให้ในช่องนี้นะครับ โดยเจ้า All New Aerox นะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีราคาที่ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าใครสนใจรายละเอียดสามารถไปดูคลิปรีวิวตัวเต็มของผมได้นะครับ และนี่ก็คือ